ไปดูมานะครับผมกับ Alien Romulus แบบ IMAX นะครับผม โอ้โห บอกเลยว่ารอบนี้นะฮะ เป็นการดูหนังบนจอ IMAX ที่ผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามาก ๆ อีกหนึ่งเรื่องของปีนี้นะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่ผมรู้สึกว่าเขา sound ออกมาได้อย่างแบบว่า เฮ้ย คุ้มค่ากับการไปดูในโรงใหญ่มากเลยนะฮะ การ mixing เสียงต่างๆ แล้วก็ตัวภาพเนี่ยนะฮะ คือมันใหญ่โตอลังการงานสร้างนะก็ต้องบอกเลยว่า เฮ้ย ใครที่ชอบดูหนังอวกาศอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่คืออีกห้วงหนึ่งของความเป็นหนังอวกาศอะที่เป็นอวกาศแบบสยองอะทุกคน เออ คือเรื่องเนี้ยมันมีให้เราหลายความรู้สึกมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่า feel แบบ เฮ้ย ตื่นเต้นลุ้นระทึกนะฮะ สยดสยองนะฮะ คือเลือดสาดเลยอย่างเงี้ยมาแน่นอนนะ แต่ว่าเฮ้ยความระทึกขวัญต่างๆ หรือว่าความระทึกที่มันบวกไปอีกนิดนึงจะเป็นความสยองขวัญเหมือนดูหนังผีแล้วเนี่ย บอกได้เลยว่าเรื่องนี้มีหมดเลยนะครับผมต้องบอกเลยว่าหนังเนี่ยมันมีความ tribute ความเป็นหนังที่เป็นแบบฝั่ง Prometheus หรือว่าพวกหนังเอเลี่ยนดั้งเดิมด้วยเช่นกันนะฮะคือผมรู้สึกว่ามันมีความผสมผสานได้เป็นอย่างดีนะครับผมรอบนี้เนี่ยผู้กำกับอย่างเฟเดอาวาเลสเนี่ยนะครับผมโอ้โหเขาแบบว่าใส่สุดใส่เต็มจริงๆนะทุกคน คือผมเองเนี่ยเป็นแฟนคลับหนังเขาแต่ตอนเรื่อง Don't Breathe แล้วนะครับแล้วก็เรื่อง Evil Dead ที่เขาทำเนี่ยก็เรียกได้ว่าแบบสร้างเสียงฮือฮาแน่นอนนะครับสามารถที่จะเล่าเรื่องเล็กๆ ในที่เล็กๆ อย่าง Don't Breathe เนี่ยโอ้โหมันมันสนุกขนาดนี้วะอะไรเงี้ยเรื่องนี้ก็เช่นกันฮะทั้งเรื่องอยู่ในยานลำเดียวเนี่ยนะฮะแล้วก็ไปห้องนู้นทีไปห้องนี้ที แต่ทำไมมันถึงสนุกขนาดนี้นะฮะเออคือเรียกได้ว่าสนุกมากๆ แต่เอาจริงๆเนี่ยหนังเซตเอเลี่ยนมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละคือทั้งเรื่องก็จะอยู่ในยานอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าถ้าเราจำไม่ผิดเนี่ยเอเลี่ยนตอนยุคของป๋าเจมส์คาเมรอนโอ้โห ที่มันมี Alien Queen ด้วยนะโอ้โหคือโคตรมันสุดๆเลยนะฮะหรือว่าเอเลี่ยนของริดลีย์สกอตนะครับผมปู่ริดลีย์สกอตก็ทำออกมาดีมากเช่นกันนะไอตัวเนี้ยไอตัวที่มันจะครอบหน้าเราเนี่ยนะฮะมันก็จะโผล่ออกมาแล้วก็จัดการทีละตัวทีละตัวอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ ตัวละครเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะมีความเป็นเหมือนแก๊งเด็กๆอ่ะเออคล้ายๆเหมือนกับเด็กๆซ่าๆกลุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยนะฮะที่สุดท้ายเนี่ยไอ้พวกแก๊งวัยรุ่นพวกนี้นะฮะก็จะต้องโดนอะไรสักอย่างเข้าอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่ามันเปลี่ยนจากโดนผีหลอกเปลี่ยนจากโดนตัวตลกในสวนสนุกไล่ฆ่าอะไรเงี้ยกลายเป็นโดนเอเลี่ยนไล่ตามฆ่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่าแต่ว่าเรื่องเนี้ยก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นหนังที่ผมรู้สึกว่ามันทำให้การปลุกแฟรนไชส์เอเลี่ยนเนี่ยกลับมามีความหมายมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมว่ารอบนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าคำวิจารณ์ต่างประเทศเอ่ยอะไรเอ่ยทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันนะฮะเป็นหนังที่ยอดเยี่ยมมากๆในการที่เอามาชุบชีวิตอีกครั้งหนึ่งเอามา reboot อีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่เอาจริงๆผมรู้สึกว่ามันจะเป็นการ feel แบบไม่เชิง reboot อะเพราะมันก็มีความต่อยอดจากตัวจักรวาลดั้งเดิมอยู่แล้วรวมถึงจักรวาลใหม่ที่ปู่ริดลีย์สกอตก็ได้เพิ่งทำไม่ว่าจะเป็น Alien Covenant หรือว่าตัว Prometheus ก็ตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมรู้สึกว่ามันยังมีความสานต่อยุคของเอเลี่ยนที่มีผสมผสานกับพวก เอ ไอ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งผมว่าตรงเนี้ยไอ น้องที่รับบทเป็นตัวหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่เป็นคนผิวสีเฮ้ยเขาเด่นเลยนะรอบเนี้ยนะฮะเราเห็นการแสดงที่มันดูแบบแตกต่างเลยอ่ะเออนะฮะในช่วงต้นกับช่วงท้ายหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยต้องไปดูเองพูดมากเดี๋ยว spoil นะครับแต่ว่าที่แน่ๆคือในเรื่องเนี่ยนะฮะก็จะเต็มไปด้วยฉากที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเข้าใจสร้างซีนนะฮะมันมีช็อต jump scare ที่แบบว่ามัน jump scare ให้มันไม่เหมือนกับความเป็นหนังผีแบบมาแบบโง่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับถึงแม้ว่าตัวละครเนี่ยสำหรับผมมันก็แอบจะแบบรู้สึกว่ามันน้อยไปนิดนึงเหมือนกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเอออยากจะให้มีตัวละครเยอะๆกว่านี้หน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าอันนี้คือก็ไม่รู้ว่าจะลุ้นใครแล้วว่ามันจะมีใครรอดใครตายเพราะมีอยู่แค่นี้เองอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่า anyway ผมก็รู้สึกว่าตัวเรื่องเองเนี่ยมันก็ปูมาประมาณนี้แหละมันก็ไม่ได้ปูให้มันดูใหญ่โตมากอะไรเงี้ยแต่มันเป็นเรื่องแค่คนกลุ่มหนึ่งที่อยากจะไปเอายานลำหนึ่งเพื่อทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าพอไปยานลำนั้นเนี่ยนะฮะก็ไปเจอว่าเฮ้ยมันมีการทดลองบางอย่างอยู่แล้วปรากฏว่าไอสัตว์ที่อยู่ในการทดลองเนี่ยมันหลุดออกมานะฮะโอ้โหก็เลยงานเข้าเลยนะแต่ว่ามันก็มีเบื้องลึกเบื้องหลังบางอย่างนะครับที่ต้องไปดูว่ายานลำนั้นมีอะไรที่มากกว่านั้นนะครับผมก็ต้องไปดูกันเองนะแต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่าอ่ะถือว่าเป็นหนังที่อยู่ในช่วงครึ่งปีหลังที่ผมรู้สึกว่าเออเปิดมาได้อย่างน่าสนใจยังไงก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็น่าจะเติบโตมากับแฟรนไชส์ชุดนี้นะฮะโดยเฉพาะรุ่นที่อายุมากกว่าผมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คงเติบโตมากับแฟรนไชส์เอเลี่ยนแน่นอนนะแต่ว่าอย่างผมหรือว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยที่อาจจะแบบไม่ได้ตามเอเลี่ยนมาเท่าไหร่แล้วนะครับไม่ก็คือรู้แหละว่าหน้าตาเอเลี่ยนเป็นยังไงแต่ว่าไม่รู้ฤทธิ์เดชของมันไม่รู้ว่าเฮ้ยหนังมันจะสนุกด้วยยังไงอะไรเงี้ยนะฮะยังไงเรื่องนี้ผมเชื่อเลยว่าไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนไปดูเนี่ยก็ต้องเห็นหรือว่าสัมผัสถึงความสนุกของมันแน่นอนนะครับตอนนี้ก็เข้าโรงภาพยนตร์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะยังไงก็ขอให้สนุกกันนะจ๊ะบอกได้เลยว่ามีฉากสยองสมใจแน่นอน